มื้อแรกเนี่ยผู้ชายควรเลี้ยงหรือว่าผู้หญิงควรเลี้ยง
ผู้ชายควรเลี้ยง
จริงเหรอ
มันเป็นการเช็ค power มันเป็นการเช็ค energy ระหว่างที่เขาจ่ายตังค์อะ
เออ
ไอจังหวะที่เขาจ่ายตังค์เนี่ยมันบอกอะไรได้เยอะมากคือเวลาเราจับ
อ่า
sense อะเวลาเรากินข้าวกับเพื่อน
อืม
แล้วเวลาแบบเฮ้ยมื้อเนี้ยเราจะกินนะ คือถ้าสมมติว่ามีเพื่อนคนหนึ่งสมมติว่าไปกินกันห้าคนอะถ้ามันมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าอ่ะเดี๋ยวกูจ่ายก่อน
เออ เออ
มันจะดูเป็นไง
มันก็
ดู
ดูดีอ่ะเออดูพึ่งพาได้
อ่า ดูมาได้ใช่
เออใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเวลาไปเดทแรกเนี่ย ถ้าผู้ชายเนี่ยเขาจ่ายก่อน แล้ววิธีที่เขาจ่ายอ่ะเขาไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวน ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยช่วยออกกูหน่อย
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน happy
อ่า
มันอาจจะมีร้านต่อไปก็ได้นะเว้ย
เออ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 
เออ เข้าใจว่าอาจจะไปกินกาแฟกันต่ออาจจะแบบมีการพูดคุยกันต่อ แล้วก็นัดกันถัดๆไป